โซนอันนี้โซนของไม้ไผ่ซางหม่นโซนนี้โซนไม้ป่าแทบจะไม่มีช่องว่างเลยครับ อันนี้ไม้เก่าเลยครับ ก็แทรกลงไป นะครับ แทรกลงไปทั้งหมดเลย อันนี้เราก็ดูแล้วก็ได้ไอเดียครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ ลุงกลมมาดูสวนไผ่ซางหม่น ลักษณะเขาเรียกว่าสวนสมรม หรือว่าทางอีสานเรียกว่าสวนสามปิด หรือทางใต้เรียกว่าสวนสมรมเนาะแล้วก็หรือว่าบางทีเรียกว่า สวนวนเกษตรนะครับ ดูดิครับก็คือมีไม้ไผ่ มีไม้ป่า มีไม้ผล มีไม้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินคือในพวกนี้ครับนี่เห็นไหมครับ มีทุกอย่างเลย จะพูดว่าพืช9ชั้น10ชั้นอะไรก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ไม้ป่ามีอะไรไล่รายละเอียดนะครับ อันนี้ก็คือยางนานะครับ แล้วก็มีพวกไม้ป่าตระกูลพวกนี้ก็คืออะไรเนาะอันนั้นก็คือ เทพ ไม่ใช่เทพนรงค์นะมั้งกฐินนรงค์นะครับ
คุณเทพา
มีหลายอย่างนะครับ ดูเขาปลูกไปเนี่ย มีกล้วยมีอะไรหมดเลยครับนี่แทรกเข้าไปในไม้ป่าแล้วมีดูกล้วยก็มีนะครับรายละเอียดชิดๆนี่ตะไคร้ก็มี ทีนี้ในการจัดการสวนเนี่ยสวนนี้นะครับ พื้นที่ประมาณ60ไร่ ก็สอบถามท่านที่ดูแลนะประมาณ60ไร่ดูไม่มีไฟฟ้านะครับ ใช้น้ำแบบโซลาร์เซลล์แล้วก็คือจำเป็นมากๆคือระบบน้ำเป็นใช้น้ำสระครับ แต่เราไม่ได้ไปเดินดูนะครับมันไกลนะครับ แต่ว่าเขาดึงน้ำมาใช้งานเห็นไหมครับ แล้วก็นี่ก็ดูแลเป็นทางเข้านี่ก็จะมีพวกไม้ดอก อันนี้อะไรเอ่ยเขาเรียกว่าอองไรนะครับนี่ก็จะเป็นตัวต้อนรับของสวนเขาเห็นไหมครับ นี่ก็คือสิ่งที่ เพิ่มมูลค่าที่ดินครับ ที่ดินเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเรา แบบนี้คือเราพูดตรงๆนะไอเดียลุงนะลุงก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาคิดยังไง แต่ลุงมองว่าไม่ได้หวังเป็นจะโอ้โหเจ้ามีรายได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ว่ามูลค่าที่ดินมันเกิดจากการที่มันใช้เวลาแล้วก็สร้างความร่มรื่นนะสร้างสีเขียวเนี่ยครับดูมุมนี้สิสวยมากนี่ไม้ที่มีอยู่เดิมเนี่ยนะครับ เราปลูกไผ่แทรกเข้าไปก็ได้เห็นไหมครับ ไม้อยู่เดิมนี่ปลูกไผ่ซางหม่นครับ เห็นไหมครับนี่ปลูกไผ่ซางหม่นแทรกเข้าไป อันนี้3ปีนะครับ ได้สอบถามแล้วสวนนี้ก็สร้างมา4ปี ไม้ไผ่ซางหม่นนี้3ปี แล้วปลูกยังไงปลูกพร้อมๆกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่เราก็อยากเรียนรู้ว่าแปลก ก็ไม่ถือว่าแปลกเขาปลูกไปพร้อมกันเลย บางคนบอกต้องเอาไม้ป่าก่อน4ปี5ปีก่อนนะ แล้วก็ถึงไม้ไผ่ส่งลงไป อันนี้สวนก็สร้าง4ปีก็ปลูกเลย แต่ว่าเขาก็แบ่งโซนนะครับเนี่ยแบ่งโซน อันนี้โซนของไม้ไผ่ซางหม่นโซนนี้โซนไม้ป่า แทบจะไม่มีช่องว่างเลยครับ อันนี้ไม้เก่าเลยครับ ก็แทรกลงไป นะครับแทรกลงไปทั้งหมดเลย อันนี้เราก็ดูแล้วก็ได้ไอเดียครับ ได้ไอเดียอันนี้มีคนดูแลสวนอยู่ 3-4 ท่าน นะครับก็แทบจะไม่ว่างงานเลยครับเพราะว่าแต่ละคนก็นี่นะครับปลูกปกไปให้เกิด ความร่มรื่นนะ ดูแล้วก็ได้ไอเดียมากๆเลยเกิดความแรงบันดาลใจว่านี่คือการสร้างสีเขียวครับช่วยกันลดโลกร้อนนะ โอเคนะครับเป็นซางหม่นนะครับซางหม่นที่ปลูกไว้เป็นอุโมงค์ครับเป็นถนนเลยครับ นะทีนี้อยากจะเอาละเอียดซะหน่อยว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวเราเอาตลับเมตรมาวัด แต่ละกอที่เขาห่างกันเดิมๆนะนี่ลุงกะว่า4 เมตรนะไม่รู้ถึงไหม เอา3 เมตรครับ ดูนะครับต่อกอนะครับนี่ห่าง3 เมตรครับ แต่ละกอห่าง3 เมตรแล้วความกว้างน่าจะ4ไหม หนูลองจับไปที่หน่อย จับหน่อย4 เมตรครับ ดูครับปล่อยเลยหนูปล่อยเลย นี่ครับความกว้างของถนนคือ4 เมตรครับ ระยะต้น3 เมตรเราก็จะมองภาพออกแล้วครับว่า ของท่านนี้นะครับเขาใช้ไผ่ซางหม่น3 ปีนะครับก็ปลูกเป็นเหมือนถนนเข้าไปในสวนเลยเราเดินดูนิดนึง4 ลำ 5 ลำ 6 ลำ นะครับก็สวยดีครับ ในระหว่างนี้เขาก็แทรกไม้ป่าเข้าไป นะครับแล้วก็มีไม้อื่นๆเต็มไปหมดเลยนี่คือสภาพของวนเกษตร นะครับก็คือมีอะไรก็แทรกเข้าไป ไอเดียที่ดีครับสำหรับบางท่านเนี่ยคือเรามีปลูกอันนั้นอยู่แล้วจะแทรกอันนี้ได้ไหมนี่ดูตัวอย่างเลยครับแม้แต่ลุงเองก็อยากเรียนรู้นี่มีอะไรบ้างมีข่ามีสักนะครับปลูกได้หมดแล้วครับนี่ดู อันนี้เป็นอะไรอันนี้ก็คือเรื่องของ ผลไม้เนาะอันนี้คืออะไรเอ่ยองุ่นใช่อันนี้เป็นมุก อันนี้เป็นเขาเรียกว่าน้อยหน่า โอเคนะครับเดินไปดูสักนิดนึงนี่ครับดู สภาพป่าครับ นี่คงจะได้ฝนมาฝนตกมาไม่นานนี้ครับ ฝนตกไม่นาน สวย แต่ว่านี่การบำรุงดูแล นะครับ ที่ไก่อัดน่าดูเหมือนกันแสดงว่าเขามีปุ๋ยพูดง่ายนะ มันก็เลยทำให้โตดี นี่ลำนี้ถือว่าสวยนะครับนี่ ในพื้นที่ตรงนี้ นะ อ้าวแล้วก็มี อันนี้อะไรไม้กงเนาะ ไม้ป่า เขาเรียกยางเหียงมั้งเนาะ นี่ดูครับ สวย ดินทราย นี่มีหมายความว่ามันมีไม้ป่าในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เราไม่ตัดออกแต่เราก็เพิ่มพวกไม้ป่าเข้าไป แล้วก็มีเพิ่มเรื่องของไม้ไผ่เข้าไป อยู่ด้วยกันได้ครับ นะครับ อ้าวลุงกลมขอบพระคุณท่านนี้นะครับ ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้งานลุงกลมนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอพระยืน จังหวัด ขอนแก่นนะที่ลุงกลมก็ลาไปกลับบ้านแล้วครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ